สวัสดีครับทุกคนแล้วกลับมาแล้วกับ Double Clutch เล่าไปเรื่อยนั่นเองนะฮะ ซึ่งวันนี้เรียกได้ว่ามันคือความเอเชียฮะเปิดมาอย่างนี้มันก็ต้องมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักบาสเอเชียแน่ๆ และแน่นอนครับ ชื่อของเขาคือทางด้าน Yuta Watanabe นั่นเองฮะ ซึ่งถ้าใครได้ดูทางด้าน Golden State Warrior นะ แข่งกับทางด้านของ Toronto Raptors เนี่ย เกมนั้นผมว่าหลายๆ คนก็เริ่มจะได้ยลโฉมฝีมือเขาแล้วนะฮะ แล้วก็เรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นการเล่าเรื่องของแกเลย ว่าแกเนี่ยโอ้โหใช้ความสามารถหรือว่าใช้ความพยายามมากแค่ไหนนะครับในการที่จะเข้ามาเล่น NBA ได้ ซึ่งแน่นอนว่าคลิปนี้เราต้องขอบคุณทางเพจ Basket Count Touchdown นั่นเองฮะ ที่เรียกได้ว่าผมไปขออนุญาตมาเลยนะ เพื่อที่จะมาเล่าเรื่องนี้ให้ทุกคนฟัง ส่วนใครที่ชอบติดตามเรื่องบาสแล้วเนี่ย แล้วก็พวก NFL ด้วยนะ พวกอเมริกันเกม ก็สามารถไปกดไลค์ที่เพจแกได้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้แกด้วย แกเขียนดีจริงๆนะฮะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นฮะ อย่ามัวรอช้า ถ้าติดตาม Basket Count Touchdown แล้วจะไม่ติดตามทางด้าน Double Clutch ของผมได้ยังไงถูกไหม ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ช่วยกด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ แล้วอย่าลืมว่าปีนี้ผมจะสิ้นสุดที่ 10,000 sub ให้ได้นะโอเคมาช่วยผมด้วย อย่ามัวรอช้าครับ ไปฟังเรื่องราวของทางด้าน Yuta Watanabe กันเลยดีกว่า อย่างที่เราดูนะครับว่าคนสัญชาติเอเชีย หรือคนที่มีเชื้อชาติเอเชียเนี่ย การที่จะเล่นอยู่ในลีก NBA มันไม่ได้ง่ายครับ เรียกได้ว่าแบบยิ่งตัวเองเป็นคนที่แบบเอเชียจริงๆเนี่ยมันยิ่งยากมากๆครับ ที่จะสามารถเข้าไปอยู่จุดนั้นได้ครับ แล้วก็ทางด้านของ Yuta Watanabe เนี่ยคือถ้าเราเปรียบเทียบในตอนนี้ก็อาจจะเป็นรุคาวะไคดะที่อยู่ในการ์ตูน Slam Dunk เนี่ยแหละฮะ ที่อาจจะเป็นโลดแล่นอยู่ใน NBA และอาจจะพัฒนาฝีมือ จนได้เล่นแบบบ่อยๆก็ได้นะ จนให้เราเนี่ยเห็นหน้าเขาบ่อยๆก็ได้ แล้วหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเทใจแล้วก็ช่วยเชียร์เขาอยู่ไกลๆนะฮะเพราะเขาไม่ได้อยู่ทีมดังนะเพราะเขาอยู่ทางด้าน Toronto Raptors ถูกไหมแต่ว่าถ้าเขาเล่นดีขึ้นมาเนี่ยหรือว่าเริ่มมีโอกาสเพิ่มขึ้น ผมว่าหลายๆคนในเอเชียครับแน่นอนรวมถึงคนเชียร์บาสที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยก็คงจะต้องให้กำลังใจเขาเป็นแน่นอน ชื่อของทางด้าน Yuta Watanabe เนี่ยนะครับในเรื่องราวของบาสที่แกอยู่ในเอเชียเนี่ยแกถูกรู้จักมาตั้งแต่เด็กครับ และตอนนี้แกอายุ 26 ปีครับ โดยที่แกเนี่ยมีความสูงถึง 6 ฟุต 9 นิ้วนะ แล้วก็ครอบครัวของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นครอบครัวแห่งบาสเกตบอลเลย คุณแม่นะฮะเล่นอยู่ในลีกสูงสุดของญี่ปุ่นกับทีมชันซันวีเมจิกนะ แล้วแถมก็ยังได้ติดทีมชาติอีกด้วย ส่วนคุณพ่อเนี่ยครับก็เป็นนักบาสอาชีพครับเล่นกับคูมาไกกูมิบรูนส์ครับส่วนพี่สาวเนี่ยที่ห่างกันปีเดียวเท่านั้นนะ ที่เขาชื่อยูกิเนี่ยก็เล่นทีมอาชีพครับ อยู่กับไอซิน A&W Wings ในบ้านเกิดของเขานั่นเอง ก็คือเรียกได้ว่า บ้านนี้เนี่ยถ้าไม่มีบาสแล้วเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าก็คงเศร้ากันแหละ <laughs> เพราะว่าทางครอบครัวเนี่ยเล่นบาสกันหมดเลย ทางด้านยูตะเนี่ยนะครับเกิดแล้วก็โตที่ญี่ปุ่นครับซึ่งเมืองที่ยูตะอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เมืองใหญ่นะมีประชากรเนี่ยราวประมาณ 30,000 คนเท่านั้นครับอย่างมิกิคางาวะซึ่งตัวเขาเนี่ยฮะเป็นที่รู้จักดีในตอนที่เล่นมัธยมนะเป็นผู้เล่นที่น่าจับตามองมากๆตัวใหญ่แต่ว่าคล่องแคล่วนะฮะจนสามารถพาจินไซกาคุเอ็นเนี่ยไปลุยระดับประเทศแล้วก็ในปีนั้นเนี่ยสามารถจบที่รองแชมป์ All Japan High School Basketball Tournament นั่นเองซึ่งพอเขาเริ่มดังขึ้นมาเนี่ยทางสื่อก็เริ่มสนใจฮะและทางยูตะเองก็ได้บอกด้วยครับว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยตั๋วใบแรกของเขานั่นคือการที่เขาจะสามารถเข้าไปใน NCAA ได้นั่นเองหรือว่า ลีกมหาลัยนะฮะของทางด้านอเมริกาถูกไหมแล้วทีนี้ตั๋วต่อไปใบของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นตั๋วทองเลยนั่นคือการเข้าสู่ NBA นั่นเองจริงๆแล้วถ้าเราจะมองในบ้านเราเนี่ยทางด้านญี่ปุ่นถือเป็นอีกชาติหนึ่งครับที่มีระบบรองรับการสนับสนุนนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมครับก็คือใครมีของใครมีดีเขาสนับสนุนให้ไปไกลๆทางนั้นฮะ จนทางด้านยูตะเนี่ยนะฮะสามารถได้เข้าไปครับเข้าไปเผชิญโลกที่สหรัฐครับในปี 2013 เนี่ยเขาได้โอกาสไปทดสอบฝีมือกับทางด้าน St. Thomas More Preparatory School ครับในทางด้านโอ๊กเดล คอนเนคติคัตและการมาที่นี่นะครับถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครับแล้วก็ได้รับโอกาสในการลงเล่นด้วยโดยเขาเนี่ยสามารถทำค่าเฉลี่ยต่อเกมนะครับไปถึง 13 แต้มแล้วก็ 6 รีบาวด์จนในซีซั่นนั้นเนี่ยทางด้าน Yuta Watanabe แล้วก็ทีมนะจบด้วยสถิติ 26-8 ซึ่งเนี่ยแหละฮะมันดีพอสู่การเข้าแข่งขันที่ระดับสูงขึ้นอย่าง National Prep Championship Game นั่นเอง ซึ่งในรายการนี้ทางด้านยูตะทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะ โดยสามารถคว้ารางวัลนะครับ National Prep School Invitation All Tournament จนเขาเนี่ยเริ่มดังไปถึงญี่ปุ่นถูกไหมคือจริงๆเขาดังอยู่แล้วล่ะ แต่พอเรื่องนี้ไปถึงข่าวของสื่อญี่ปุ่นปุ๊บ ทางด้าน Japanese Time ครับ ไม่ใช่ Japanese Time สิ ทางด้าน Japan Time ครับ นิตยสารเนี่ยก็ได้ขึ้นครับ ได้ขึ้นชื่อทางด้าน Yuta Watanabe หรือว่าเป็นการตั้งฉายาให้เขาว่า The Chosen One ทีนี้ด้วยฟอร์มที่โดดเด่นของเขาครับในรายการดังกล่าวเนี่ยก็คือชื่อของเขาเริ่มติดหูและเริ่มติดหูคนทั่วไป แล้วก็ติดหูทางด้าน NCAA ครับโค้ชของ NCAA ต่างๆ ก็เริ่มมองมาที่เขา ทีนี้มันก็เป็นที่ต้องการครับของโค้ชคนหนึ่งนั่นก็คือทางด้านไมค์โลโนแกน head coach จาก George Washington University นั่นเอง ตามจากข้อมูลนะฮะ ทางด้านโค้ชไมค์เนี่ยได้รับสายแนะนำจากของโค้ชทีมคู่แข่งของยูตะเนี่ยมาว่าเฮ้ยไอเด็กคนนี้มันมีของจริงๆนะไอเด็กคนนี้มันแบบไม่ใช่ คนญี่ปุ่นธรรมดาธรรมดาแต่ว่าไอเด็กเนี่ยมันเล่นดีจริงๆ และสุดท้ายครับ ตั๋วใบแรกของเขาที่จะสามารถเข้าไปเล่นใน NCAA ได้เนี่ยก็เป็นความจริงครับ และแถมด้วยนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาที่เกิดในญี่ปุ่นคนแรก ที่ได้รับทุนการศึกษาในฐานะนักกีฬาบาสเกตบอล และสุดท้ายเขาเป็นนักกีฬาบาสเกตบอลของ NCAA ในสหรัฐอเมริกาได้สำเร็จครับ และนี่คือก้าวแรกของเขาครับในการที่เข้ามาเล่นใน NCAA การที่เขาได้รับทุนเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าทางด้านยูตะเนี่ยจะได้รับทั้งทุนที่มาดูแลทั้งที่พักนะครับทางด้านติวเตอร์ แล้วก็อาหารฟรีตลอดการศึกษา แต่ก็แลกมาด้วยการที่เป็นนักกีฬาครับต้องทำตามกฎเกณฑ์หลาย ๆ อย่างเลยของการศึกษาทางด้านสหรัฐด้วยนั่นเอง ในช่วงเวลานั้นครับทางด้านยูตะได้ออกมาบอกนะครับว่างานเนี่ยมันยากมากๆ เพราะเจ้าตัวต้องปรับหลายอย่างครับรวมถึงการที่ต้องพูดภาษาอังกฤษด้วยนั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้บอกว่าภาษาอังกฤษของเขาเนี่ยมันยังใช้ไม่ได้เลยครับในตอนนั้น ผมว่าหลาย ๆ คนก็คงเป็นเรื่องที่ยากลำบากนะฮะไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอย่างเช่นฟุตบอล หรือว่านักกีฬาที่แบบว่ามาจากเอเชียแล้วไปประเทศอื่น อันนี้ก็ต้องเป็นปัญหาใหญ่เหมือนกันครับ ถึงแม้ว่าจะต้องมีการปรับตัวครับให้เข้ากับสภาพสังคมของอเมริกาอยู่บ้าง แต่เขาก็เริ่มทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วทางด้านของทางด้าน Yuta Watanabe เนี่ยนะฮะเขาก็ยังได้เป็นผู้เล่นญี่ปุ่นคนที่ 4 ครับ ที่มีโอกาสลงสนามในระดับ NCAA Division เนี่ยต่อจากทั้ง KJ Matsui ไมเคิลทากาชิ แล้วก็ไทชิอิโต้ครับ ซึ่งเขาเนี่ยเริ่มสร้างชื่อให้กับตัวเองฮะด้วยการเล่นเกมรับนั่นเอง จน 2 ปีสุดท้ายเนี่ยเขาได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมทั้งหมด 70 จาก 71 เกม โดยที่มีค่าเฉลี่ยที่สามารถทำแต้มได้นะครับ อยู่ที่ 16.6 แต้มต่อเกม แล้วก็คว้ารางวัลส่วนตัว แล้วก็พร้อมทำสถิติที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยมากมายพอสมควรเลย ใน 4 ปีนะฮะที่เรียกได้ว่าแกลงเล่นมาทั้งหมดให้กับทีมเนี่ย แกสร้างไป 147 บล็อกนะฮะ แล้วก็เป็นอันดับ 2 ของประวัติศาสตร์ทีมด้วย รวมถึงไอ้ 4 ปีทั้งหมดเนี้ยเขาเล่นไปถึง 134 เกม แล้วก็ทำแต้มไปทั้งหมด 1,460 คะแนนครับ แน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่าแกเนี่ยเริ่มสร้างชื่อด้วยเกมรับครับทำให้แกเนี่ยได้รับรางวัลทางด้านเกมรับเยอะอยู่พอสมควรนะครับ นั่นรวมถึงการติดทีมรับยอดเยี่ยม 2 สมัยครับ A10 All Defensive Team ในปี 2016 ถึง 2017 แล้วก็ปี 2017 ถึง 2018 ครับ อีกรวมทั้งเนี่ยยังได้รางวัลอันทรงคุณค่าครับ 2018 Recipient of the Patricio Garnero Defensive Award นะ และอีกรางวัลหนึ่งก็คือ Mike Brown MVP Award นั่นเอง เรียกได้ว่าแกก็ประสบในการเล่น NCAA อยู่เนี่ย พอประมาณเลยนะตะกี้ผมพูดว่าประสบใช่ไหม แกเนี่ยประสบความสำเร็จอยู่พอประมาณเลยนะฮะ ก็ไม่ใช่แบบว่าขี้ขี้ขี้หมูขี้หมา แต่ว่าโอ้ยทำผลงานได้ดียอดเยี่ยมเหมือนกัน ทีนี้พอพูดเรื่องการที่แกเล่น NCAA เสร็จแล้วใช่ไหมผมจะพาทุกคนมารู้จักการเล่นแล้วก็สไตล์ของเขาสักหน่อยฮะ คือการเรื่องสไตล์ของเขาเนี่ย การเล่นของเขาก็ถูกเปรียบเทียบอยู่นะ ว่าคล้ายผู้เล่น NBA คนไหนบ้างทั้งปัจจุบันแล้วก็ในอดีต ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปปัจจุบันหน่อยเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปปัจจุบันจะย้อนกลับไปทำไมล่ะ ถ้าย้อนกลับไปอดีตหน่อยนะฮะ เขาก็จะโดนเปรียบเทียบกับทางด้านโทนี่คูโคชครับที่มีความสูงนะถึง 200 กว่าเซนใช่ไหมโดยที่ตัวเขานะครับสูง 206 เซน แต่ว่ามีการเลี้ยงบาสเกตบอลเนี่ยได้คล่องเหมือนกาดแล้วก็ทั้งจ่ายบอลดีด้วย แถมยังถนัดซ้ายเหมือนกันอีกด้วย ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นในปัจจุบันเนี่ยอาจจะแก่สักหน่อย แต่ว่ายังไว้ลายอยู่นั่นก็คือทางด้านคาเมโลแอนโทนีครับ ในฐานะที่เขายิงดีนะ แล้วก็ตัวใหญ่ด้วย แถมส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือเขายังเอาท่าดีใจของเมโลนะฮะมาใช้ด้วยนั่นเองก็เลยถูกเปรียบเทียบเหมือนกัน ส่วนจุดที่ยังปรับปรุงเนี่ยเรียกว่าโค้ชเขาเนี่ยมักจะจ้ำจี้จ้ำไชเรื่องนี้อยู่เสมอนั่นก็คือน้ำหนักแล้วก็กล้ามเนื้อของเขาที่มันน้อยเกินไปถ้าเปรียบเทียบกับส่วนสูงครับ ถ้าย้อนกลับไป 4 ปีก่อนที่แกจะเรียนจบแล้วก็สำเร็จการศึกษาเนี่ยนะฮะ แกเนี่ยน้ำหนักเพียง 80 ปลายๆเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยมากนะ ถ้าเทียบกับส่วนสูงที่สูงถึง 206 เซนติเมตรของแกเนี่ยนะครับ และแม้ว่าเขาเนี่ยจะสามารถเพิ่มน้ำหนักนะฮะ ก่อนที่จะจบการศึกษาเนี่ยจนน้ำหนักขึ้นมาเป็น 39 กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าแมวมองหรือว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังมองว่าเฮ้ยมันก็ยังน้อยไปอยู่ดีหรือเปล่า จนนี่ก็เหมือนจะเป็นสาเหตุหลักเหมือนกันครับ ที่ว่าทำไมทางด้านยูตะเนี่ยไม่เข้าตาในการ draft ในปีนั้นนะฮะ แล้วก็ไม่ได้อยู่ใน list 60 คนแรกของการ draft ของ NBA ด้วย แต่ทว่าเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับ ในปี 2018 เนี่ยเขาลงเล่น NBA Summer League กับทางด้าน Brooklyn Nets นะฮะ แล้วในตลอด 5 เกมนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าเขาพยายามอย่างหนักครับ แล้วก็พยายามที่จะโชว์ความสามารถของตัวเอง ซึ่งแน่นอนหนึ่งในนั้นก็คือเกมรับที่เขาถนัดครับ รวมถึงเกมการ rebound ด้วย การฉลาดในการออกบอลฮะ การอ่านจังหวะเกม แล้วก็ซึ่งอันเนี้ยมันหายากมากๆครับในผู้เล่นเอเชีย หรือว่าผู้เล่นต่างชาติที่ไม่ใช่อเมริกันนะฮะ แล้วก็ในการที่เขาเล่นอย่างเงี้ยถือได้ว่าเป็นเขาเรียกว่าไงอะเข้าโค้ดหนึ่งครับ คือ การที่เล่นเกมบุกได้เนี่ยแน่นอนไม่ว่าคุณจะ flashy ไม่ว่าคุณจะแบบน่าตื่นตาตื่นใจขนาดไหน แต่ทว่ามันก็มีเกมรับที่หยุดคุณได้อย่างดีฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นักบาสเกตบอลจำเป็นมากๆ แล้วก็น่าจะอยู่ใน NBA ได้ยาวๆ นั่นก็คือเกมรับที่ดีนั่นเอง สุดท้ายครับเป็นทางด้าน Memphis Grizzlies นะที่คว้าตัวเขาไปด้วยสัญญา two way นั่นเองฮะ ซึ่งเท่ากับว่าทันทีที่เขาจะได้ลงเล่นในสนาม NBA เนี่ย ทางด้าน Yuta Watanabe เนี่ยจะเป็นผู้เล่นญี่ปุ่นแท้ๆนะฮะที่เกิดจากญี่ปุ่นเลยเนี่ยเป็นรายที่ 2 ครับ ต่อจากทางด้านยูตะทาบุเซะฮะที่เคยเล่นให้กับทางด้านฟีนิกซ์ซันไปแล้วนะฮะเมื่อปี 2004 แล้วก็หากนับผู้เล่นที่เป็นสัญชาติญี่ปุ่นคนแรกที่เคยลงเล่น NBA เนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี 998 เลย นั่นก็คือ JR Sakuragi นั่นเองครับ ที่เขาถูก draft เป็นลำดับที่ 56 นะฮะ โดยเลือกโดย Vancouver Grizzlies หรือจริงๆแล้วก็คือทางด้าน Memphis Grizzlies ในปัจจุบันนั่นเองครับ และในปัจจุบันก็อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนต้นสุดของคลิปเลยว่าทางเขาเนี่ยเล่นอยู่กับทาง Toronto Raptors ถูกไหมเราก็ต้องเอาใจช่วยเขาจริงๆครับว่าเขาจะไปได้ไกลสักแค่ไหนรวมถึงการที่เขาเป็นคนเอเชียด้วยเนี่ยเราก็ยิ่งจะอยากเชียร์ถูกไหมเพราะว่าเนี่ยคือสายเลือดเอเชียของเราผู้เล่นเอเชียที่จะไปก้าวไกลแล้วก็โดดเด่นนะฮะอยู่ในลีกของ NBA แม้ว่าจะมีทางด้าน Rui Hachimura ทางด้านของเหยาหมิงที่เคยเล่นมาแล้ว แล้วก็ตอนนี้รุยกำลังพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆถูกไหมแต่คนนี้ครับก็เป็นคนที่น่าจับตามองมากๆอีกคนหนึ่งครับ แล้วก็ต้องคอยเอาใจช่วยเขานะว่าเขาจะผ่านวิกฤตต่างๆ ที่แบบว่าตัวเล็กหรือว่ายังแบบการทำแต้มสู้คนอื่นไม่ได้เนี่ยเขาจะสามารถพัฒนาตัวเองไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นครับให้กำลังใจเขาด้วยครับ The Chosen One Yuta Watanabe ครับ